อัปเดต map นี้ให้ฟังคร่าวๆนะฮะ ก็อย่างแรกที่น่าจะเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า ผมย้ายถิ่นฐานนะฮะ ก็สำหรับซีรีส์นี้ก็อาจจะไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับเพื่อนนะ นะฮะ ก็นะฮะ มีบ้านหลังใหม่นะที่อยู่ข้างบน stronghold เลยนะ นะฮะ แล้วก็พื้นเป็น netherite อันนี้คือเป็นความสามารถของผล therite นะ ซึ่งตอนนั้นผมตีกันกับเพื่อนก็เลยพิมพ์คำสั่งทับ clear SA นะฮะ ผล therite ก็เลยหายไปนะ นี่แล้วก็อันนี้นะฮะ เป็นดาบ X มัดนะ มี Mending Damage 1000 นะฮะ นี่อาวุธระดับ godly นะ ถ้าผมไม่ยอมรับก็คือหาไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าผมไม่เอาให้ก็หาไม่ได้แล้ว แล้วก็ผลปีศาจนะฮะ จะมีผลแบบเยอะมากเลย ตอนนี้มีผลประตู ผลดินคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ ผลโมติ ผล therite อันนี้ แล้วก็ผลโมดเนี่ยหอก ผลโมติ มีผลอเมด้วยนะฮะ ผลปีกนะ ผล enchant ผล slime ผลแมกมา ผลกริช ผลน้ำผึ้ง ผล slow ผลชุดเกราะ ผลแม่เหล็ก ผลเงิน ผล Ender ผลหนังสือ อันนี้ไม่ใช่ผลนะฮะนี่เป็นเอฟเฟกต์พิเศษเฉยๆนะขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ผลกาวนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเอาไว้กับอัปเกรดดาบเฉยๆนะ ซึ่งผลกิผมบอกเลยว่าผลกิมันเป็นผลที่โคตรดีเลย ถึงมันจะทำ damage ไม่ได้เหมือนเจ้ากิจใน Skibidi Toilet ก็เหอะ แต่ผมคิดว่าเร็วพอๆกันแหละ ก็ speed 255 จะไม่ให้เร็วได้ไงวะ แล้วก็จะมีเป็นอัปเดตลืมเลยที่บอกว่าเอาไว้อัปเกรดดาบก็คืออัปเกรดดาบเล่มนี้นะฮะ ก็คือถ้าปกตินะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นสีฟ้านะ ให้เราเอาตัวอัปเกรดมานะฮะ แล้วเราก็จะปึ๊บแบบนี้แล้วก็ได้ดาบนี้มานะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นอัปเดตในส่วนของหุ่นยนต์ด้วยนะ ตอนแรกมันก็ไม่มีหุ่นยนต์แหละนะ ตอนนี้ก็มีหลายตัวเลย มีพวกตัวเล็กด้วยนะฮะ ตัวเล็กสุดก็คือขนาด 0.1 เลยนะ มองไม่เห็นเลยนะฮะ ตัวเล็กสุดจะเป็นตัวนี้นะ เล็กจริง ไม่เถียง แต่ก็ยังนั่งได้เหมือนเดิมนะฮะ GG easy เว้ย อันนี้ก็ลองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ดิ เฮ้ย เข้าซอกนี้ได้ด้วย แจ๋วจัดนะฮะ มีเป็นตัวกระโดดตัวเล็กนะ ปกติจะใช้ตัวใหญ่นะฮะ ก็คือตอนที่เดินทางมาที่หมู่บ้าน ก็ ตอนที่เดินทางมาที่สตรองโฮลนะครับ ผมกับเพื่อนก็ใช้แลนเซอร์ตัวใหญ่มานะ ผมจะเรียกว่าแลนเซอร์แล้วกัน เพราะมันกระโดดสูงเหมือนกัน ตอนแรกก็จะใช้แบบแลนเซอร์ตัวใหญ่แบบเนี่ย ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ก็ <coughs> ความจำเต็มแล้ว